สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ ตุลากันค่ะ มื้อนี้ค่ะ ครูพันธุ์มาไร่มัน ไร่มัน มาตอนเช้าเบิ่งค่ะ ว่าที่บรรยากาศที่งามขนาดใด ตอนนี้พระอาทิตย์เห็นบ่ค่ะ พระอาทิตย์กำลังที่ขึ้นค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วค่ะ เนี่ย แสงพระอาทิตย์อะค่ะ งามงามค่ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ ที่มาเบิ่งมันว่า มื้อนั้นได้สามไว้นะ มันเป็นยังไง มันเกิดบ่ เดี๋ยวก็ที่มาเสียหญ้ามันนำเด้อค่ะ มื้อนั้นมันแดดฮ้อน อันนี้มาตอนเช้าค่ะพี่น้อง โอ้ย งามงามค่ะ ว่าเบิ่งต้นมันดู ป๊าด ตาสะออนค่ะพี่น้อง แล้วก็น้ำหมอก พี่ฤทธิ์เอาจอบมาให้อุดทางนี้ค่ะ น้ำหมอกก็มีเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ย น้ำหมอก น้ำหมอก น้ำค้าง ก็ที่เฮ็ดให้ใบมันเป็นสีมนๆ พี่เอาจอบมาทางนี้เลยค่ะ โอ้ย งามหลายค่ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ แสงทองส่องรำไร แสงทองเนี่ย แสงพระอาทิตย์ขึ้นมานะคะ เป็นสีแดงๆ นวลๆ นะคะ ทีนี้ก็กล้องก็จีโดนน้ำค้างอีก หน้าที่เป็นมัวๆ ปะเนี่ย หน้าจอมัวเลย โอ้ย บรรยากาศดีขนาดเด้อพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ โอ้ย บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะ เอาบรรยากาศมาฝากเด้อค่ะ มาพี่ฤทธิ์เอาจอบมาให้อุดเลย เดี๋ยวก็ที่เสียหญ้าเด้อค่ะ ให้พี่ฤทธิ์ถ่ายให้เบิ่ง เอานี่เลยค่ะ มานี่เลยค่ะ ครูสำริด สวยงามมาก แต่ไอ้ทางนี้เรายังไม่ได้ดายหญ้าวันนั้นน่ะ เราไปด้านโน้น ยามมื้อเช้านี่คือที่อากาศดี มาพี่ มาพี่ มา เอาจอบมาให้อุดเลย สวยงามค่ะ สวยงามค่ะ มา อ่ะ สวัสดีพี่น้องก่อน สวัสดีพี่น้องก่อน อ่ะ สวัสดีพี่น้องก่อน พี่อ่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ โอเคค่ะ อ่ะ เดี๋ยวสวัสดีค่ะ มา สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเด้อค่ะ กับครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ มื้อนี้มาเบิ้งไฮ่มันยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง แล้วก็มาเสียหญ้านำ แล้วก็มาเบิ้งมันว่าที่ซ่อมไว้มื้อนั้นว่ามันเกิดบ่ค่ะ มานำมาเบิ้งเลยค่ะ นำมาเบิ้งเลยค่ะ
อันนี้
ก่อนอื่นก็เสียหญ้าก่อนเนาะเนี่ย นี่ค่ะพี่น้อง นี่หญ้า ปึ๊บ เกิดบ่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าครูคำพันธุ์ที่จัดการเบิด นี่ค่ะ หญ้าตีนกับแก้ พุ้นนะ เบิ้ง เบิ้ง เบิ้งพอ เดี๋ยวมันก็ดี เอาขึ้นมาค้างไว้ทางนี้ โอ้ หลายเติบได้ยังเนาะ เดี๋ยวโดนแดดก็ยี่ตายแล้วค่ะเนี่ย บ่เหลือ ไป
มาทางนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยกลับวนกลับมา
ฮะ
มาทางนี้แล้วค่อยวนกลับมา
โอเค ไป เดี๋ยวเราจะไปดูที่เราซ่อมไว้ ว่ามันจะเกิดไหม เราซ่อมตรงไหนล่ะพี่ฤทธิ์
ทางโน้น
ป๊าด พี่น้องเบิ้ง พี่ ป๊าด เบิ้ง เบิ้ง กำลังงามเลยค่ะหญ้า ไหนที่เราปลูก แม่นต้นนี้บ่ แม่นบ่ ที่เขาเอามาซ่อมไหม แม่นบ่
ไม่ใช่
โอ้
ตัวนี้ยังไม่มา
เหรอ ตัวนี้มันจะไม่ค่อยงามเด้อค่ะ เพราะว่ามันเป็นอ้อยพี่สาว ปกติดูดธาตุอาหารไป ตัวนี้ก็ เดี๋ยวเราเอามาซ่อมดีกว่าเนาะ พี่ฤทธิ์ไหม กำลังไอ้บรรยากาศเศร้าๆ นี่ไหม ของที่ย้ายมาซ่อม โอ้ พี่น้องเบิ้ง พี่ ยาวขนาด อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คืออย่างน้อ นี่ค่ะ ไปไหนพี่เล็ก ตรงที่ขอบๆมันก็จะไม่สวย เพราะว่ามัน อ้อยมันงำพี่น้อง ป้าอ้อยงำ ก็ที่บ่งาม เอาไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน จะพ่อไปเฮ็ดมัน
ก็ต้อง งามไอ้ตัวนี้แหละเนี่ย
เนี่ยเรา เอามานั่นดีกว่าเนาะเราขุดไว้แล้วเราไปเอามาปลูกดีกว่าเนี่ย พี่น้อง เดี๋ยวคุมพันกับผู้ที่ซ่อมมันด้วยค่ะ เนี่ยขุดไว้ก่อน แล้วก็ไปก้นมาซ่อม เพราะว่ายามมื้อเช้าหน้าที่อากาศดีๆมันที่เย็นอยู่ ไป ขุดไว้ก่อน หลังนี้มันที่ว่างหลาย ไปหาขุดมา อันนี้ก็ตายแล้วนะพี่เล็ก
เดี๋ยวมันขุดเดี๋ยวมันขุด
ฮะ
เดี๋ยวก็ขุด
เหรอ
เดี๋ยวมันแห้ง เผื่อมาไม่ทันมาไม่หมด เผื่อมันมา ปลูกใหม่ไม่หมดอ่ะมันจะแห้งเป็นหลุม
โอ้โห เอา ซ้ำแต่เมื่อเช้านี้ละ โอ้
นี่หญ้า
มันบ่เกิดมันเป็นอย่างนั้น นะ หญ้าอะไรเนี่ย สำคัญเหมือนกันเนาะ หญ้าเหี่ยวหมู ปะ
ต้นหญ้า
ฮะ คุ้มพันธุ์เดี๋ยวเอามาปลูกด้วยค่ะ ที่มาสามมัน จะได้พื้นที่ค่ะพี่น้อง เนี่ย มาสามยามเมื่อเช้าแล้วมันจังจะบ่เหี่ยว นี่ แม่นบ่ละ เนี่ย พื้นที่
บอกแล้วจะไปขุด
ฮะ
เดี๋ยวมันนี่ไม่ทันนะไม่หมดไม่
อันนี้ตาย
ทั่วละ
ไปคืนนี้ไปเอาต้นมันมาซ่อมเลย ต้นที่พี่สามไว้อะ ไป เดี๋ยวมันจะแดดก่อน แถวนี้ไม่น่ามีเนาะ แถวนี้ไม่น่ามีที่ต้นที่จะเอามาซ่อมได้อะ ไปเอาน้ำพุ่นดีกว่า พี่ฤทธิ์เราไม่มีอะไรใส่มาเหรอ ที่ใส่มาทีละเยอะๆอ่ะ โอ้ตายเบิดพี่น้อง เป็นอย่างเหงา เป็นอย่างน้อมันกูพันยังตายเนี่ย ตายเบิด เดี๋ยวจะมาส่อม ตอนนี้ละ ดินมันซุ่มๆอยู่ เกิดบ่น้อ พี่ฤทธิ์มาพี่ เกิดบ่น้อพี่น้องเอ้ย เกิดนะลูกนะ เอาต้นที่มันเกิดเอ้ยนั่นน่ะพี่ฤทธิ์ เดี๋ยวจะเอาต้นที่มันเกิดขึ้น ตามนั่นน่ะ ตามร่องมันน่ะมีไหม ที่ว่าเราจะเอาออกอ่ะ หรือไม่มีไป ไปขุดเอาดีกว่า เสียดายพื้นที่เลยพี่น้องเนี่ย ได้อีกตั้งสองต้นเนี่ย ต้นนึงก็ได้หลายเด้ หลายกิโลก็โลละ4 บาท 5 บาทพอได้หลายอยู่ ว้าย มันจะรอดไหมเนี่ย เบิ้งพี่น้อง มันจะตายไหม
กัดเสียงสูงอะ
โอกาสเสี่ยงสูงเนาะ เบิ้งพี่น้องที่ครูพันเอามาซ่อมเนี่ย
มันไม่ได้รดน้ำอ่ะ
มันจะตายปะเนี่ย ตายไหมพี่ฤทธิ์
ไม่เหลือแล้ว
พี่น่าจะรอดนะ เพราะว่ามันยังแน่นๆอยู่ เดี๋ยวเราลองดู
โอ้ยไม่แน่นได้ไงเนาะเธอเหยียบจนนี่ น้ำไม่ได้หยอดให้รากติดดินเนาะ โอกาสฟื้นมันจะมีไหมนะ
ไม่เป็นไรหรอก หรือว่าเวลาเขาซ่อมเขาเอา มันที่เป็นต้นเหรอที่เป็นกิ่งมันเหรอ หรือยังไง ถ้าเอาแบบนี้มันไม่เกิดหรอพี่ พี่น้อง ตายหมดเลย โอกาสรอดยาก หรืออย่างไรพี่ฤทธิ์ พี่ฤทธิ์เราไปเอากิ่งมันมาซ่อมไหม
โอ้ยมันขึ้นไม่ทันกันหรอกครูพันธุ์ต้องตัดยาวๆเหมือนห้องพี่มันจะทันกันตัดเป็นศอกเลยนะ
เออ
ไอ้พวกนี้มันก็คุมหมดแล้วเนี่ย ไอ้พวกที่มันตั้งหลักได้แล้วนะอันนั้นกว่าจะออกราก เนี่ยดูแค่เนี้ยมันก็จะทันไหมเนี่ยระหว่างตัวนี้กับตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยอันนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคุมไว้แล้วเนี่ย
เหรอ
เออ
เอาไงดี
ก็มันเป็นกิ่งเป็นก้านแล้วก็ไปขุดมันมานะ ก็นั่นแหละมันเป็นกิ่งเป็นก้านแล้วไปขุดมันมันก็อยู่ในช่วงที่มันกำลังเจริญเติบโตนะ
เออ ตายเลย ง่ายไม่ได้แล้วพี่น้อง
พอ
ตาย
มาเจอสภาพมันรากมันติดดินมันก็เหี่ยวอะทีนี้
เราไปดูไหม พี่ฤทธิ์เราไปดูไหม เราไปดูไอ้กิ่งมันเหลือไหม
โอ้ตายหมดแล้วตอนนี้เขาไถรวมกันหมดแล้ว
มาตรงที่เขียวๆอ่ะ นั่นอ่ะที่เขียวๆอ่ะเราไปตัดมาดูไหม โอ้เสียดายนะ จัดเลยพี่ฤทธิ์กี่นาทีแล้ว
มาปิดเลย
ค่ะเดี๋ยว ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครูพันธุ์ ตุลากัน แล้วก็ครูฤทธิ์ ตุลากันค่ะ แล้วก็คุณพ่อง่าม ชมชื่น เมื่อนี้ก็มาเบิ้งมันค่ะ ที่สามไว้ปรากฏว่ามันตายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจี้ไปหา ต้นมันมาซ่อมใหม่ด้วยค่ะเด้อพบกันคลิปหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ